ป่นกะปู แม่เอามาให้เมื่อกี้นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า ปิ้งปลานา มื้อนี้ทั้งปลาดุก ทั้งปลาข่อ ทั้งปลาเข็ง พู้นนะ โอ้ ปลาดุกนา ยังมาโตใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> คันซื้อก็บ่ต่ำกว่า 50 แล้วเนาะพี่น้อง พู้นนะ ข้าวถ้าแม่เพิ่นนึ่ง ข้าวหยัง ข้าวดอกดินเพิ่นนะครับ อันนี้บ่ได้ใส่หลายเพิ่นว่า โอ้ย ข้าวดอกดินเพิ่นว่า เอาลองเบิ่ง ฮ้อน บรรยากาศอยู่เฮือนก็ได้ครับ มันเอ้า <laughs> นิ่ม บ่มีกลิ่นนะครับ นึกว่ามันจะขิวๆ โอ้ บ่ขิวเนาะ แซ่บอยู่ครับ ปลาเข็ง พอดีกิน พอดีทอด ปลาเข็งนาครับ ปลาข่อ ปลาข่อนา เนื้อหวานขนาด <laughs> หยุมตำบักถั่วยามเช้าๆ ปะ ย่างมาใหม่ๆมันหวานเลยดีเลยครับ <laughs> กบตัวน้อยเบิดเนาะพี่ ตัวน้อยอยู่ทางในครับ ตัวพอดีกิน เทื่อแรกคือกันนะพี่น้องกินข้าวอีหยังนะเก้งข้าวดอกอีหยังนะครับ
ข้าวดอกดิน
มื้อวานนี้ได้แกงเห็ดปวก กับไอ้ตำถั่วโอ้ย ไม่บ่ดังพี่น้อง <laughs> เสียดายคลิปเลยเมื่อวานนี้ครับบ่งามก็เลยบ่เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง กินจนอิ่ม จึงได้เห็นว่าไม้มันเบิด คลิปกิน บ่ได้ยินเสียงย่ำเสียงเคี้ยวมันก็บ่คักเลยเนาะพี่น้อง
ป่นกะปู
โอ้ขอบคุณครับ ผมมีตำ ป่นกะปูแม่มาให้เมื่อกี้นี่ครับ
เก่งน้อยแห่งถามอยู่
บ่ โอ้
ถามยังบ่อยากรู้จักบ่
ถามมาได้ไหนครับ
เพิ่นถามแม่ว่า แม่ แม่ เพิ่นว่า ไอ้เฮากับไอ้แดงนี่แม่แพงไผหลาย เพิ่นว่า เก่งน้อยถาม
ฟีลน้อยใจก็มี
จักน้อยใจจักอยากรู้แหล้ว แม่ว่า โอ้ย ลูกสองคนก็แพงส่ำกันนั่นแหละ ว่าบ่เกินกันสักขีดสักมิลเลย
แซ่บดีป่นกะปู ถั่วยามฝนนี่มันหวานหวานเลยครับ บ้า ปลาค่อน้อย หอมเกลือ ใส่เกลือพร้อม <laughs> ย่างทาเกลือจักหน่อยครับ จ้ำป่นกะปูทำไมก่อน หอมมันปูคัก โอ้ แซ่บหลาย <laughs> เอ้า แข้วบ่ค่อยดี ถ้าแม่ก็ได้ เวลากินออกคลิปก็ย่ำซ้า เพิ่นว่าครับ อยากไปนั่งกินข้าวนำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวไปกินต่อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจ ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้อง ให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่นะครับ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ